ทางบ้าน ทาง สมุทรปราการฝนตกจ้าฝนตกแต่ว่าตอนนี้มัน หยุดกันเนาะก็ขอบคุณมากมายเนาะ แวะมาให้กำลังใจจ้าขอบคุณมากๆค่ะคุณสมภารเนาะ ก็คุณสม บรรยากาศ อยู่เลยใช่ไหม มันค้างมันบ่ดีเนาะ ทักทายจ้าทักทายเช่นกันค่ะคุณสมภารเนาะ เมื่อเช้าก็เขาก็ขอบคุณนะคะที่แวะมา ส่งกำลังใจให้นิดาภาค่ะขอบคุณมากมายเนาะ ที่เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนนะคะเนาะ มาให้กำลังใจกันเนาะ ก็นิดาภาก็ต้องการกำลังใจจากเพื่อนๆเนาะค่ะ ลมก็ได้ ไม่ให้ก่อนนะจะไปเอาลง เปิดตาไว้ให้เนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็ จะเงียบเหงาหน่อยเนาะ ขึ้นช้าวันนี้ ไหลจน ผ่านฝนตกก็จ้า จะพาทางนี้ฝนตกเด้อฝนตกแต่มันตกไม่แรงหรอกพอ อากาศเนาะ ฝนตกบ่จ้าคุณสมภารอยู่บ้าน อากาศก็คืออยู่ทางนี้ จะผิดระบบเพิ่นมา สวัสดีก็ดีมันไม่ร้อนเนาะ ก็ ขอบคุณคุณสมภารเด้อที่มาเปิด ขายของอยู่เนาะค่ะนะ เพื่อน เห็นเปิดบ้านนิดาพาเปิดบ้านก็แวะมาทักทายได้นะคะ ดีค่ะคุณประมวล ยินดีต้อนรับค่ะนิดาพายินดีต้อนรับคุณประมวลเนาะค่ะเนาะ คุณสมภารโอ้อากาศอึมครึมนะ คุณสมภารก็ทักทายคุณประมวลเนาะค่ะเนาะ บอกสวัสดีค่ะคุณประมวล ก็ทักทายกันไปเนาะค่ะเนาะคุณสมภาร เป็นจังใดเนาะ โอ้ย ค่ะคุณ เฟซบุ๊กสวัสดีคุณ AI ค่ะและสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนค่ะแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วล่ะ ตกไปมื้อเช้านี้จ้ะ ชุ่มฉ่ำเย็นวันนี้อากาศอึมครึมเลย แค่นี้ก่อนค่ะแวะมาเนาะ เมื่อเช้าเขาไปอยู่ แต่ว่าเน็ต ไม่ไหวหรอก สวัสดี ทักทายครับครับคุณประมวล ก็ ทักทายเช่นกันเปิดเนาะ คิวเลยใช่ไหม นี่แหละเนาะ อากาศแบบลมเย็นๆฝนก็ตกมายิ่งอากาศ <laughs> เย็นเข้าไปอีกเนาะ ฝนจะตกแล้ว คอมเมนต์ก็ไม่เลื่อนขึ้นเนาะ รถแล่นผ่านบางทีเพิ่นก็เปิดเพลงหยังซี้เนาะ เฮาก็บ่รู้ อันนี้ข้อยแฮ่งปิดไมค์บ่เป็นอยู่ <laughs> คือกัน เอ้ย ฝนจะตกแล้ว ไปที่ไหนเนี่ย กลัวมันจะปลิวใส่รถ ลมแรงมาก คุณสมภาร ขาตั้งกล้องหักแล้วเนาะ เออ ไม่ใช่หรอก หมุนไม่ถูกทาง เด้อคุณสมภาร เพราะว่าบางเทื่อมันทางถนนเนาะ มันก็เสี่ยงการที่ว่า วันนี้ขากล้องหัก <laughs> ขาตั้งกล้องหักก็เลยเอาเถิบเข้าไปข้างในอีก ที่เปิดโอกาสให้นิดาพาได้เจอเพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะ ได้มี ขึ้นไว อยู่เลยใช่ไหม อยู่เลยใช่ไหม ขอบคุณนะคะ คุณสมภารนะคะเนาะ นี้ก็อากาศก็จะครึ้มๆ หน่อยนะคะเนาะ อากาศเนาะ ฝนตกบ่จ้า คุณสมภารอยู่บ้าน อากาศก็คืออยู่ทางนี้ คุณสมภาร โอ้ อากาศอึมครึมนะ คุณสมภารก็ทักทายคุณประมวลเนาะค่ะเนาะ บอกสวัสดีค่ะ คุณประมวล
ไปที่ไหนเนี่ย กลัวมันจะปลิวใส่รถ
ลมแรงมาก คุณสมภาร ก็ดีมันไม่ร้อนเนาะ ก็ ขอบคุณคุณสมภารเด้อที่มาเปิดไปหาอยู่ แต่ว่าเน็ตมันเนี่ย ขึ้นมันขึ้นขึ้นให้หายแล้วมันก็อันนี้นะก็เลยได้ออกมา
ไปที่ไหนเลย กลัวมันจะปลิวใส่ รถ
ลมแรงมากคุณสมภาร คุณสมภารโอ้อากาศอึมครึมนะ คุณสมภารก็